สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ขอเข้ามานะคะสำหรับเมนูนี้ หมูมะนาวค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำเข้ามา ซึ่งเมนูนี้ป้าก็เคยทำลงไปแล้วนะคะ อาจจะหาไม่เจอใช่ไหมคะอ่าวันนี้จัดให้อีกครั้งค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ ขอบคุณที่แนะนำเข้ามาค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมูสันใน น้ำสับปะรดสำหรับหมักค่ะ จะหมักหรือไม่หมักก็ได้ พริกขี้หนูกระเทียมมะนาว ผักชี แล้วก็ ใบสะระแหน่น้ำตาล น้ำปลา วันนี้ใบสะระแหน่ป้าไม่มีนะคะ เรามาเริ่มจากการหั่นหมูกันก่อนเลยค่ะ ป้าเลือกเป็นหมูสันในนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความนุ่มค่ะ ไม่จำเป็นต้องหมักก็ได้นะคะ หั่นชิ้นพอคำค่ะ เล็กใหญ่ก็ตามชอบอีกเช่นกันนะคะ ไม่ตายตัวค่ะ อยู่ที่ความชอบของเรา วันนี้ป้าก็จะหั่นบางนิดนึงค่ะ เพราะว่าคุณยายทานด้วยนะคะ ถ้าคุณยายไม่ได้ทานป้าก็จะหั่นหนากว่านี้นิดนึง นี่ค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ผสมกันไปค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเราใช้เป็นหมูส่วนที่มีความเหนียวนะคะ เราก็ควรจะหมักให้นานนิดนึงเพื่อจะได้นุ่ม แต่สันในเนี่ยเขานุ่มอยู่แล้ว นี่ค่ะชิ้นประมาณนี้นะคะ เราก็จะหมักด้วยน้ำสับปะรด พักไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หมูของเราเนี่ยก็จะนุ่มขึ้นมากเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมต่างๆกันค่ะ กระเทียมป้าจะใช้ประมาณ สาม หัวใหญ่เลยนะคะ ถ้าต้องการความหอมของกระเทียมเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ผสมกระเทียมไทยไปได้เลยค่ะ กระเทียมเนี่ยเราก็จะสับส่วนหนึ่งนะคะ สับหยาบๆ แล้วก็ซอยบางๆอีกส่วนหนึ่งค่ะ มากน้อยก็ตามชอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาตายตัวตามป้าก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาเตรียมน้ำปรุงกันค่ะ น้ำปรุงของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงดังนี้เลยค่ะ น้ำปลาป้าใช้ห้าช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวก็ ห้า ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ถ้าต้องการให้มีความเปรี้ยวโดดเด่น เราก็เพิ่มเปรี้ยวไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าต้องการความเค็มโดดเด่นก็เพิ่มน้ำปลาไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ป้าใส่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะ กระเทียมที่เราสับและซอยลงไปค่ะ พริกขี้หนูค่ะ ความเผ็ดตามชอบค่ะ ป้าใช้ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปลวกหมูค่ะ หมูนะคะ ถ้าต้องการให้เป็นชิ้นสวย เราใช้วิธีการลวก แต่สำหรับป้าวันนี้คุณยายทานด้วย ป้าใช้วิธีการรวนค่ะ หมูจะมีความหวานมากขึ้น แต่หมูของเราเนี่ยจะไม่เป็นชิ้นสวยนะคะ บาง บางชิ้นเนี่ยก็จะ อ่าแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ป้าจะชอบแบบนี้ เพราะว่าเขาจะชุ่มน้ำซอส อ่า ดีกว่าที่หมูเป็นชิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็นำมาใส่ในน้ำปรุงได้เลยค่ะ ความเผ็ดปรับไปตามชอบนะคะ ช่วงนี้ป้าจะใส่พริกน้อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณยายทานไม่ได้ ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เวลาจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็จะฝานมะนาวบางๆ ไว้ที่ขอบจานด้วยนะคะ เพื่อว่าเวลาทานใครต้องการจี๊ดจ๊าดก็เคี้ยวทั้งมะนาวก็ชื่นใจดีนะคะ แล้วก็โรยด้วยใบสะระแหน่ผักชีค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ลองทำรับทานกันดูนะคะ ผักเคียงป้าใช้เป็นใบคะน้าและก้านคะน้าแช่เย็นๆจะกรอบอร่อยจริงๆค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ